ไหนๆก็ตั้งกล้องแล้วอะเนาะ Behind the Scene เพลงลูกเรามันก็มาแล้วอะดิ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้แมวเมานะคะ จะมา Reaction Behind the Scene ของเพลงเหนื่อยหน่อยนะ Someone Like Me ของ Gemini นั่นเองจ้า ไปเลยทุกคน ด่วนๆ เออพนม
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> กระผมมีนามว่า Gemini
เออ
เป็นจอมโจรที่ฉลาดที่สุดในยุคนี้นะครับ
อ่า
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของ Gemini นรวิทย์นะครับ ที่มีชื่อว่า Someone Like Me นะครับ เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน
โจรปล้นใจหรือเปล่าจ๊ะ
เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วพอ แต่เพลงชื่อว่าเหนื่อยหน่อยนะ ตอนนี้อยู่ที่เอ
เมื่อกี้ไม่ใช่เพลงหนูนี่
แบค ครับ มาถ่ายที่ เอ แบค ครั้งนี้เนี่ย
อ่าไทยเอแบก
ถือว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมาย เป็นคนแต่งคนใหม่ที่ผมไม่เคยร่วมงานด้วยมาก่อน แต่งโดย Your Boy ที เจ ครับ พี่ Your Boy ที
อ่า
เจ แล้วก็มีท่าเต้นด้วย เต้นทั้งเพลงนะครับ
ไปขึ้นคอนกับน้องๆด้วย
และนางเอกเอ็มวี ที่ยักคุณมิม พี่มิม น้องมิม ตอนนี้ยังไม่รู้อายุ
อ่า
แต่เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันเขากำลังแต่งหน้าทำผมนู่นนี่อยู่
มิมนางเอกเอ็ม วี
แต่ว่าตอนนี้เราเข้าฉากแล้ว เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเข้าฉากแล้วเราต้องตั้งใจทำงาน
มิมก็น่าจะอายุไล่ๆกันปะวะ
คุณนี่มาสัมภาษณ์ผมได้ยังไง
เธอพักไง
อ๋อ พักอยู่พักอยู่ เอาเลยนะ ผมกลัวมากเลย เพราะว่าผมติดภาพเขาที่เขาเป็นอีแยม กูไม่ใช่อีแยม
อ่า
พี่หยดนั่นแหละ
มันต้องวิ่งหน้าตั้งขนาดนั้นเลยเหรอ ใน เอ็ม วี แบบว่าดู slow เนาะ ฉันนึกว่าแบบน้องจะวิ่งช้ากว่านั้นอีกสักหน่อยอะ วิ่งซะเร็วเลย เออ วิ่งเต็มแรงใส่สุด อ่า นักบินนักบิน
ไม่ต้องมองไปที่ใคร เพราะว่าฉันอยู่นี่ไงห้าสี่สามสองบอกได้เลยว่าฉันพร้อมกว่าใคร เธออาจจะเหนื่อยหน่อยนะถ้าเธอจะหา someone like me บอกได้เลยที่ไหนก็ไม่มี ถ้าเธอไม่ลองเธอจะรู้ได้ไงว่าดีไม่ดี oh
ได้หมดเลยเนาะ
ลองมารักสักทีสองทีเธอได้รู
แสดงร้องเพลงเต้น
้
ครบเลยอะ นี
Yo man ส่วัสดีครับ เมื่อกี้นะครับ เราได้เต้นกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรามาเฉลยนางเอกของเราดีกว่านางเอกของเราคือมิมนั่นเองนะครับ
นี
สวัส่ดีค่ะ
คนสวย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห รู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะก็ยัง
ยังไม่ได้เข้าซีนเลย ยังไม่ได้เข้าซีนเลย
อ้าว
วันนี้เรามีเป็นธีมด้วยธีมผมเนี่ยเป็นโจร ผมเนี่ยเป็นโจรใช่ไหมไปขโมยของมา แต่เนี้ยมิมก็ต้องมาตามจับ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็เลยต้องทำการ catch me if you can นิดนึงก็คือเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอาชีพ
ไอ
จากตอนแรกเป็นโจรรวย คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นชุดนักบิน
ไอ
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะมีชุดอะไรอีกนะ มีชุดอะไรอีกนะ
ฮาวายป่ะฮาวาย
ชุดฮาวาย
อ่า
ชุดฮาวายนี้เป็น feel นักท่องเที่ยว
อืมปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ
ใช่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 แต่เมื่อกี้ถามอายุแล้วเพราะตอนแรกเกริ่นไป แบบเอ่อเรียกว่านะเกริ่นไปบอกว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่าพี่มิมเป็นน้องมิมหรือว่าเอ่อเป็น
อุ้ยหน้าคล้ายๆพรีมเหมือนกันเนาะ
ท่านมิม
เนอะท่าน
ก็เลย
อุ้ยทันบิม
ก็เลยมาถามชื่อก่อนเอ้ยไม่ใช่มาถามอายุก่อนอะไร
ในเมื่อกี้ครั้งแรกที่เขาทักก็คืออีแย้มเลยนะคะ
อี รู้ว่าตอนแรกกลัวมาก
อีแย้มเลยนะคะ
ขอแค่อย่างเดียวในกองนี้ อันนี้เป็นกฎเหล็กของกองนี้ก็คือห้ามหันมายิ้มแล้วก็
คืออะไรคะ
กลัว แต่ตอนนั้นตอนนั้นที่ไปดูธี่หยดเนี่ยโอ้โห นอนไม่หลับมามาสองสามวัน
จริงเหรอ
จริง ๆ กลัวมาก
อุ้ยกลัวกลัวฉากไหน
กลัวฉากที่นอนอ่ะ แล้วแล้วหันแล้วแบบหันมากลัวจะเจอใครยิ้มอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
แม่ง
น่ากลัวจริง
น่ากลัว
น่ากลัวมาก
นี่แหละ ไปดูกันซีนต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ไปดูกันเลย
Yeah
อ้าวสรุปไม่บอกชื่อเหรอ เอ้ยไม่บอกอายุเหรอ อุตส่าห์ไปถามมาว่าอายุเท่ากันไหม มิมอายุเท่าไหร่วะ เออเฮ้ย คุณตำรวจยิ้มอ่ะ
ทำไมเอาผมมาผูกผมได้อะ
เออ
หุยเลิศมาก นี่
ตื่นตาตื่นใจอีกแล้วงง
ผมผูกผม
มันทำได้ลูก
ไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้ยังไงวะ โอเค โอเค
เด็กผู้ชายไม่คุ้นชิน น่ารักจัง นี่น่ารัก
รถปะ
โอ้ยนี่ชอบซีนที่มันเป็นแบบ
ถ้าเธอไม่สบาย จะทำให้เธอสบายที่สุดแค่เธอมีฉันไว้
ฮาวาย
ทำเรื่องบ้าๆกันให้สนุกหนึ่งเช้าที่ทะเล ให้คลื่นมันซัดจนเธอน่ะจุกจุกไม่ใช่ฝันแน่นอนเธอไม่ต้องรอให้ใครปลุก
ลุคฮาวายหล่อมาก
ไม่ต้องมองไปที่ใคร
feel like บาร์บี้เลยเนาะที่เป็นแบบว่า
ห้าสี่สามสองบอกได้เลยว่าฉัน
น้องเจมินูมินิมิไนเป็นบาร์บี้
อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ
เอ้ยไม่น้องเป็นผู้ชายต้องเป็นไรเคน
บอกได้เลยที่ไหนก็ไม่มี ถ้าเธอไม่ลองเธอจะรู้ดีไงว่าดีไม่ดีเอา ลองมารักสักทีสองทีจะได้รู้
อ่ะยกมือขึ้นมา and action
นี่
เธออาจจะเหนื่อยหน่อยนะถ้าเธอจะหา someone like me บอกได้เลยที่ไหนก็ไม่มี
เออ
ถ้าเธอไม่ลองเธอจะรู้ดีไงว่าดีไม่ดี
อ่ะคุณหมอฟัน
ลองมารักสักทีสองทีจะได้รู้
เอ้ย คุณตำรวจน่ารักเกินผมใจเจ็บละ
เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เอิดมากเพราะว่าเขาคิดว่าเขาอะดีที่สุดแล้ว
เอิด <laughs> verb to เอิด
แล้วเขาแบบทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถหาคนที่ดีได้เท่าเขาแล้ว เลิศไหม เป็นคนเป็นคนเลิศไง ความพิเศษของเพลงนี้เหรอ เป็นเพลงที่ผมเต้นเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเต้นมาเลยเป็นเพลงของตัวเอง
อื ม
ที่เต้นเยอะที่สุด แล้วก็ เอ่อมีพี่ยูบอยแต่งใช่ไหม แล้วเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่เขาโอ้ยดีใจมาก เพราะว่าติดตามผลงานพี่เขามานานมากแล้ว แล้วก็เอ่อมีนางเอก เอ็ม วี สุดสวยของเรานะครับ มิมนะครับ โอ้ น่ารักมากๆน่ารักมากๆตอนแรกคิดว่าจะกลัวนะ เพราะว่าติดภาพเข้ามา แต่ว่าอุ้ยจริงๆตัวจริงน่ารักมาก น่ารักมาก เอ็ม วี เนี้ยมันก็เรียกว่าอะไร เป็นการวิ่งไล่จับใช่ไหมผมเป็นโจร มิมเป็นเอ่อตำรวจ เรียกว่าอะไร มิมก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ ที่จะต้องหาคนอย่างผม
อา
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นโจ่รแล้วขโมย
อย่า
feel ขโมยหัวใจเฮ้ย ตายแล้วตาย เพลงนี้เรียนเต้นไป สองสามครั้งถ้วน
โอ
แล้วก็ก่อนมาถ่าย
้
เอ็ม วี ครับโอ้ยเพลงนี้เต้นยากมาก แล้วเป็นเพลงที่เต้นเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเต้นมาเลยในในเพลงเพลงของผมอะนะ ในซิงเกิลของผมที่ผ่านมา
อืม
ขอดูสักหนึ่งฮุกได้ปะ
ไม่ได้ครับ เขินครับ
กำลังจะพูดว่าสนใจ dance practice ไหม น้องช็อตไม่ได้ ก่อนฉันอึ้งเลย
Someone like me บอกได้เลยที่ไหนก็ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยนี่วันนี้มาถ่าย
เออ
เอ็ม วีของเพลงชื่อว่าอะไรครับ
จ้า
Someone Like Me ค่ะ
นี่ไงล่ะแล้วชื่อภาษาไทย
นี่ เหนื่อยหน่อยนะ
อ่า
<laughs> โอเคเป็นไงบ้างวันนี้เอ่อถ่ายไปสนุกไหม
ค่ะ วันนี้ก็สนุกดีค่ะ ได้ร่วมงานกับเอ่อพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับเจมส์
พี่ Gemini
ค่ะ พี่ Gemini นะคะเก่ง
เอ้ย
ว้าย
มากๆเลยค่ะ
ว้ายตายแล้วขอบคุณนะ
อุ้ยมีมาอยู่น้อยกว่าเจมหมอ
แต่ว่าวันนี้นี่มีแบบเรียกว่าอะไรอ่ะมีซีนมิมที่ต้องวิ่งตาม feel ไล่จับใช่ไหมชอบเราชุด
อ่า
ชอบชุดไหนที่สุดที่เห็นอันนี้ชุดที่
ไหนที่สุด อันนี้อันนี้ชุดหมอใช่
สามปะ อ๋ออันนี้ชุดหมอแล้ว
แล้วมีชุดเอ่อที่เป็นโจรแล้วมีชุดฮาวาย
เอ่ อ เอ่อชอบฮาวายค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบได้เป็นตัวเองปะ
ได้เป็นตัวเองอ่าใช่ใช่
ใช่ปะ ใช่เป็นตัวเอง
เฮ้ยปกติก็โอ้โหเนี่ยปกติหล่ออยู่แล้วเนี่ยไม่
อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
อย่างนี้นะ
โทษ
แล้วฝากด้วยนะครับสำหรับเพลง Someone Like Me นะครับเหนื่อยหน่อยนะนะครับของคุณ Gemini นรวิทย์นะครับเขาเป็นศิลปินที่ผมว่าดีเนาะชอบไหมชอบศิลปินคนนี้ไหม
ค่ะเก่งค่ะ
เออเก่งนะโอเคเลิศมากตอนนี้นะครับสามารถไปดูกันได้ไปฟังได้นะครับที่ YouTube Riser Music นะครับแล้วก็ตาม Streaming Platform ทั้งหลายบนโลกเหล่านี้นะครับแล้วก็มิมครับมีอะไรจะฝากไหมจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามเพลงของ Gemini ด้วยนะคะ
อือขอบคุณครับ
อ่าป้าย ไอ จี ไปสิคะ ไอ จี เราชื่ออะไรคะ
ไอจี นี่แปลอยู่พาม
เออแล้วก็
Gemini underscore nt นะ
เออ
ฝากแปะพามมิมรัตนวดีนะคะ
เออ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ไม่ไม่ขอขอจบแบบแย้ม
เออ
ฝากด้วยนะครับสำหรับมิม
ฝากด้วยค่ะ
อ้าว
เธออาจจะเหนื่อยหน่อยนะถ้าเธอจะหา someone like me บอกได้เลยที่ไหนก็ไม่มี
เฮ้ย Gemini อะสกอร์คุ้นหูมากเลยอะ
ถ้าเธอไม่ลองเธอจะรู้ได้ไงว่าดีไม่ดีเอา
เหมือนแบบว่า เอ้ยฉันเป็นคนติดพูดเหมือนแบบว่าเนาะ
ลองมาลองสักทีสองทีเธอได้รู
แบบว่า อืม
้
รู้สึกว่าสกอร์มันคุ้นหูมากเลยอะแต่นึกไม่ออกว่าสกอร์เหมือนเพลงอะไร แต่รู้สึกว่าสกอร์มันคุ้นหู แล้วพอแบบว่ามาอยู่รวมๆเพลงนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ ดี สกอร์ติดหูมาก เพลงก็ติดหู คือ อยู่ดีๆก็แบบฮัมฮัมขึ้นมาแบบเหนื่อยหน่อยนะแบบเออว่ะเพลงมันติดหูอะไรเงี้ย ดีดีดีอ๋อมิมอายุน้อยกว่า Gemini ว่ะ ในที่สุดก็มีคนเรียก Gemini ว่าพี่แล้ว <laughs> โฟร์ก็ไม่เรียก <laughs> น้องโฟร์ก็ไม่ค่อยเรียก มีคนเรียก Gemini พี่แล้วเย่โอเค น่ารักดีทุกคน อย่าลืมไปฟังเพลงน้องกันนะคะ ไปฟังกันเยอะๆเลยทุกคน แบบว่า เพลงเพราะมาก แล้วก็น้องมีท่าเต้นด้วยแบบท่าเต้นลง TikTok อะแล้วก็มีชาลง challenge อะไรก็ไปทำกันนะคะ ทุกคนแบบว่าสนับสนุนเพลงน้องกันนะแบบว่า เพลงก็เพราะ แล้วก็ศิลปินก็ดี ไปแล้วดีกว่า